แต่อ่อนซ่อนนะครับโอ้ยดีอกดีใจครับพี่น้องนะครับเนาะแต่น้อยกระสิเมื่อนี้จากกันแล้วขึ้นหอดหมอลำขึ้นหอดบ้านหมอลำพาเพลินเด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านครับมีงานหน่อยงานใหญ่เอิ่นใส่เอิ่นหาลูกหลานสิพยายามหอดบ้านคันมีบุญมีงานเอิ่นหลานไปล่ำซอยบุญใหญ่ๆบุญน้อยๆพ่อได้ห้อยความบุญตัวบ้านเนี่ย โอ้ยดีอกดีใจมาเห็นสาวร้อยเอ็ด ข่อยสิได้สั่งเมื่อเมืองอุบลละเด้อสาวพัชรา สี่เมียสี่เมีย อ้าวบาดนี้ข่อยกสิไปบ้านข่อยเจ้ากสิไปบ้านเจ้า จากย่ามใดเสียพ่อกันอีกเนาะหมอลำกระไดหมอแค้นกระได พี่น้องผู้ฟังทางบ้านกะดีเด้อเพื่อจังว่าจังสี่ต่อพัชราเพิ่นว่าได้ยินฟ้าห้องตึงกำไฟเมืองอุบล คิดถึงคนผู้เคยลำลำกันอยู่ทั้งงาน ตาวันหวาน ตาวันหวาน สาวหมอลำกับอาย บาดยำจับยำบาย สักได้ มีแหงยาว มีแหง ยาว คิดฮอดเดี ยามสิไกลจากเจ้า เวลาเอาหักมวนหัว มือนี่เนาะศักดาใช้อายขอเป็นตั้งแต่สู่มือไม่ผัดไก่นี้ บนเท่ามีจังเห็นกันขันแม่นมีงานหนา สักท่าเอ๋ย มีงานล้ำให้ไปจ้างศักดาชาย หมอลำอายมาลำแน่ โอ้ยพ่อได้ยืนแท่แล มาแลจ้องส่องพี่ชาย ศาสตร์นี้ได้พ่อได้ไม้แต่เมียเขา อ๋อ ศาสตร์นี้ได้พ่อได้ไม้แต่เมียเขา ว่าแต่เพียงย้ำลำบาปกรรมอย่านำตองมีงานล้ำงานลองจ้างศักดามาสลองมาลำลองเป็นครูเนเด้อพัชราเด้อ ยากปันดอยกะสิสู่ เมืองอุบล ศรีสะเกษไก่ปันดอยกะสิสู่ขั้นได้หูแม่นข้าวข้าวมือนี่เนาะศักดาใช้อายสีฟ้าวกับผักพรไปนอนเว้นคิดเห็นชายในเด้อนางบาดจะนอนหลับแล้ว แสงตาแววหวานช่ำคิดเห็นเวลาลำฝันอายสิกอดกาย ขวัญของอายสิไปไม้ ขวัญพี่ชายสิกอดเกี่ยว สิเที่ยวฝัน เข้าห่วมกัน แสนลำพัน โอ้ย โอ้ยนอโอ้ ย ละนาม บัดสิจากกันเสียวหยังฝากพี่น้อง ยุคนี้ยุคมวลท่านเหตุท่านการท่านอกท่านใจสมัยใหม่สมัยพัฒนาเอ้าไอพี่นักดนตรีสีเงาๆนำยุคนำสมัยฝากตอนพี่น้อง